สวัสดีกันยามค่ำคืนนะครับ คืนนี้ครับผมพาทุกคนนะครับ มาดูจั๊กจั่นกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ ทางใต้บ้านผมกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีครับ จั๊กจั่นเยอะมากครับ มันจะขึ้นจากพื้นดินนะครับ จะขึ้นมาจากพื้นดินแล้วก็มาเกาะที่ต้นไม้เพื่อ อ่า ลอกคราบนะครับ เพื่อเปลี่ยนร่างออกมาครับ ต้นนี้เป็นต้นทุเรียนข้างบ้านครับ เยอะมากครับ มีทั้ง อ่า เหลือเฉพาะคราบที่ตัวมัน บินแล้วนะครับ แล้วก็ตัวอ่อนที่อ่ายังคาคราบอยู่ ก็ยังมีนะครับ มาดูใกล้ๆกันนะครับ นะครับ อันนี้นะครับ เหลือเฉพาะคราบนะครับ นี่ครับ จะเหลือเฉพาะคราบนะครับ ตัวอ่อนออกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ หนึ่ง สองแล้ว ลองนับกันดูนะครับ อันนี้สาม เหลือคราบนะครับ อันนี้สี่นะครับ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ตัวที่ห้าครับ ตัวที่ห้า ตัวนี้หก ส่วนตัวนี้นะครับ ยังคาคราบอยู่นะครับ ยังเป็นตัวอ่อนอยู่นะครับ ปีกมันยังไม่แข็ง มันยังไม่สามารถบินได้ครับ มันเพิ่งออกมาจากอ่าตัว ตัวที่เป็นขึ้นจากดินที่ยังไม่มีปีกครับ เขาเรียกอะไรผมก็ไม่ทราบหรือเป็นดักแด้หรือก็ตัวที่ไม่ใช่ดักแด้ครับ ตัวที่มีอายุ ฟอร์มตัวมากกว่าดักแด้ครับ นะครับ ตัวจะขาวนะครับ จะขาวเขียวๆนวลๆอยู่ครับ เพราะว่ามันเพิ่งออกมาครับ เมื่อกี้กี่ตัวแล้วครับ ผมลืมแล้ว ไม่ได้นับ ไม่ได้จำจำไม่ได้นะครับ หมวกคุยเพลินครับ มาดูตัวอื่นเองครับ อ่า นี่เจออีกตัวนะครับ นี่ตัวนี้ก็ยังเป็น อ่า ตัวที่มีปีกที่ออกมาจากคราบนะครับ แต่ ยังปีกยังไม่แข็งยังไม่สามารถบินได้นะครับ ยังเกาะคราบอยู่นะครับ กิ้งกือก็มีนะครับนี่ครับเยอะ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 หนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ติดติดกันเลยนะครับ โอ้ นะครับเต็มไปหมดนะครับเฉพาะตัวนี้ผมว่าเป็น อย่างน้อยยี่สิบตัวนะครับ อันนี้ออกไปแล้วนะครับ ไล่ดูรอบๆต้นนะครับ นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ อร่อยมากครับเป็นเมนูเด็ดเลยครับ นำตัวที่เพิ่งออกมาจากคราบนะครับ ที่ยังเป็นตัวอ่อนๆอยู่ครับที่ปีกยังไม่แข็งนะครับยังไม่สามารถบินได้ ตัวนี้หาออกมานิดนึงนะครับนะอีกไม่นานก็จะบินแล้วตัวนี้ครับ นะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับนี่ ออกมาจากคราบนะครับออกมาจากคราบนี้ครับ มาคุยกันต่อครับไอเมนูนะครับเมนูเด็ดคือผัดนะครับใส่รสดีแค่รสดีอย่างเดียวครับก็ผัด อย่างอร่อยแล้วนะครับ อาจจะเป็นกับแกล้มอย่างดีหรือว่ากินเล่นนะครับ มีเขาขายกันนะครับกิโลหลายร้อยบาทนะครับไอตัวอ่อนๆพวกนี้ครับ โอ้เยอะจริงๆนะครับ บางคนที่เขาหากันนะครับได้เป็น หลายหลายกิโลก็มีนะครับ แต่ผมเคยไปหาคืนนึงนะครับไม่เจอเลยนะครับเจอแต่คราบเก่าๆหาในสวนทุเรียนของเพื่อนบ้านนะครับวันนั้น เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับว่า อ่าเนี่ย เราจับดูนะครับ มันยังบินไม่ได้นะครับอ่า นะครับเห็นไหมครับว่าลำตัวมันยังอ่อนอยู่นะครับ ถ้าตัวแก่จะมีสีเขียวเข้มกว่านี้นะครับเขียวๆดำๆนะครับแต่ตัวนี้ยังอ่อนนะครับ หรือบินได้ก็ยังไม่ยังไม่แข็งนะครับอ่านะครับยังบินตกอยู่นะครับ ไปไหนแล้วครับนี่นี่นี่โอ้ตรงนี้ก็มีคราบอีกครับที่พื้นดินก็มีคราบอีกเยอะแยะนะครับโอ้นี่นี่นี่ ที่โคนต้นเยอะเลยครับ ไม่ใช่เฉพาะที่ต้นอย่างเดียวนะครับ จับตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยปล่อยมันมาครับ อ่า สองตัวนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเอา ไหนอีกนะครับ อ่านี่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  ตัวนี้ตัวครับ อ่า ถ้าได้แบบนี้นะครับสักสี่ห้าสิบตัว โอเคเลยนะครับ นี่ครับมาดูกันครับนี่นี่ นี่นี่นี่ครับ มันยังไม่ได้กินอะไรครับตัวพวกนี้ในท้องในลำในท้องในพุงมันก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะมันเพิ่งออกมาจากคราบ มันก็พร้อมที่จะผจญภัยต่อไปนะครับ เอาครับ ปล่อยมันนะครับ ได้แค่นี้ครับถ้าได้สักสี่ห้าสิบตัวร้อยตัวก็คงจะไม่ปล่อยนะครับ ถ้าปล่อยก็ปล่อยในกระทะนะครับ แบบนี้ก็ปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติตามต้นไม้ ต่อไปนะครับ อ่าอืม เอาไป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  คืนสู่ธรรมชาติอ่าอ่า เอาครับ เนี่ยครับชีวิตบ้านๆนะครับชีวิตชนบท ของผมนะครับชาญสุราษฎร์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกับเรื่องราวต่างๆ แบบบ้านๆแบบชนบทแบบป่าๆกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ